หาผลหารและเศษโดยการหารสั้น สามพันหกร้อยสี่สิบแปด หารด้วย ห้า วิธีทำบรรทัดแรก เขียนเครื่องหมายหารสั้นค่ะ ตัวตั้งก็คือ สามพันหกร้อยสี่สิบแปด ตัวหาร ห้า เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า ห้า คูณจำนวนใด ที่ได้น้อยกว่า สาม นะคะ ก็คือ ห้า คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ นำ สาม ลบ ศูนย์ เหลือ สาม เขียนไว้หน้าเลขหก ต่อไป ห้า คูณจำนวนใด ไม่เกิน สามสิบหก ห้า คูณ หนึ่ง เป็น ห้า ห้า คูณ สอง เป็น สิบ ห้า คูณ สาม เป็น สิบห้า ห้า คูณ สี่ เป็น ยี่สิบ ห้า คูณ ห้า เป็น ยี่สิบห้า ห้า คูณ หก เป็น สามสิบ ห้า คูณ เจ็ด เป็น สามสิบห้า ห้า คูณ เจ็ด เป็น สามสิบห้า สามสิบห้า แล้วนับให้ถึง สามสิบหก ค่ะ สามสิบห้า แล้ว สามสิบหก เหลือ หนึ่ง เขียนไว้หน้าเลขสี่ ต่อไป ห้า คูณจำนวนใด ไม่เกิน สิบสี่ ห้า คูณ หนึ่ง เป็น ห้า ห้า คูณ สอง เป็น สิบ ห้า คูณ สอง เป็น สิบ สิบ แล้วนับให้ถึง สิบสี่ สิบ แล้ว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เหลืออีกเท่าไหร่คะ เหลืออีก สี่ เขียนไว้หน้าเลขแปด ต่อไป ห้า คูณจำนวนใด ไม่เกิน สี่สิบแปด ห้า คูณ หนึ่ง เป็น ห้า ห้า คูณ สอง เป็น สิบ ห้า คูณ สาม เป็น สิบห้า ห้า คูณ สี่ เป็น ยี่สิบ ห้า คูณ ห้า เป็น ยี่สิบห้า ห้า คูณ หก เป็น สามสิบ ห้า คูณ เจ็ด เป็น สามสิบห้า ห้า คูณ แปด เป็น สี่สิบ ห้า คูณ เก้า เป็น สี่สิบห้า ห้า คูณ เก้า เป็น สี่สิบห้า สี่สิบห้า แล้วนับให้ถึง สี่สิบแปด ค่ะ สี่สิบห้า แล้ว สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เหลืออีกเท่าไหร่คะ เหลืออีก สาม ก็คือเศษ สาม ได้ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เศษ สาม สามพันหกร้อยสี่สิบแปด หารด้วย ห้า ตอบ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เศษ สาม